ดึงเชือกนะครับสปริงลานหัก กึมกึมกึม ดึงเชือกแล้ว ไม่คืนกลับ เป็นเพราะอะไรไปดูกันครับ เชือกไม่ตีกลับนะครับเครื่องเลื่อยนะครับ เป็นอะไรไปดูกัน ดูกันนะครับเป็นอะไรครับ ลาน ดึงเชือกนะครับสปริงลานหักนะครับต้องได้เปลี่ยนสปริงลานใหม่นะครับ นี่ครับสปริงลานตัวนี้นะครับตัวนี้น่าหักครับตรงนี้หักเราก็ได้เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนสปริงลานสตาร์ทใหม่ แล้วก็คว่ำใส่ครับใส่อย่างนี้นะครับคว่ำใส่ครับ ลงล็อกมันครับมีล็อกอยู่ กึมกึมกึม เรียบร้อย แล้วก็เอาตัวนี้ใส่ สปริงหักวิธีใส่สปริง นี่ก็ดูนะครับมีเดือยอยู่นะครับตัวนี้ แล้วก็เอาตรงนี้เข้าให้มันพอดี รู เสียบลงไป กลึบพอดี ล็อกน็อตไว้ก่อน แล้วค่อยเอาเชือกเข้าทีหลัง ล็อกน็อตแล้วก็เอาเชือกเข้า วิธีเอาเชือกเข้าก็อย่างเงี้ยครับง่ายๆครับหมุนนะครับ แล้วก็ปล่อยแล้วก็ปล่อย หมุนๆแล้วก็ปล่อยเข้าไป เข้าตรงรูนี้แล้วก็หมุนใหม่ สองรอบ กะพอดีเนี่ยพอดีแล้วก็ เสร็จพิธีครับ ดึงเข้าเรียบร้อยนะครับ จบข่าวครับ